สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปล่อยนอนหรือว่าช่องชะเอมนะฮะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคทำยังไงให้หน้ามันดูนุ่ม หน้ามันดูเคลียร์แล้วก็รอยสิวดูจางลงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยทัก inbox มาหาเชมนะว่าเฮ้ยทำไมพี่เชมใบหน้ามันดูใสขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเชมจะเป็นคนที่มีใบหน้าค่อนข้างมีสิวเยอะนะฮะ แต่ว่าพอใช้เทคนิคนี้ไปเนี่ยสักพักหนึ่งสิวมันดูลดลง แล้วก็รอยดำรอยแดงบริเวณตรงสิวเนี่ยมันดูจางลงเยอะมากๆนะครับ และก็ที่สำคัญคือผิวหน้ามันดูนุ่มขึ้นมากๆเพื่อนๆ วันนี้เชมใช้เป็นโยเกิร์ตธรรมชาติของ Dutchie นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นตัวนี้เลยจะเป็นขวดสีฟ้าๆอันนี้นะครับ คือโยเกิร์ตเนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนผสมเขาเนี่ยแซ่บจริงอะไรจริง เพราะว่าเขามีสารสกัดจากกรดผลไม้อ่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ใบหน้าเราเนี่ยมันดูกระจ่างใสแล้วก็ผิวหน้ามันดูนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยก็คือให้เราทำการแกะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เชมจะใช้เป็นช้อนนะครับในการตักโยเกิร์ตขึ้นมา แล้วก็ทำการพอกบริเวณผิวหน้านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโยเกิร์ตเนี่ยให้เรานำไปแช่เย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยนำมาพอกเพราะว่าเขาจะให้ความเย็นแบบขีดสุดจริงอะไรจริงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวใช้เป็นช้อนแตะๆไปก่อนนะฮะ ต้องบอกว่าโยเกิร์ตมีกลิ่นหอมมากคุณผู้ชม จะใช้เป็นนิ้วนะครับวนไปเลยนะครับ รู้สึกว่าใบหน้ามันนุ่มลื่นมาก ตอนนี้แบบดีมากอะ feel เหมือนกับแบบว่าให้เขามานวดหน้าให้เราอะไรอย่างนี้ แต่ที่จริงก็นวดตัวเองคุณผู้ชม ซึ่งฮามาก สูตรนี้ไม่ต้องกลัวแสบหน้านะครับ เพราะว่าไม่ได้มีสารสกัดจากมะนาวหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็โยเกิร์ตที่เหลือนะครับ แนะนำว่าให้ปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็มาพอกไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนกลางคืนหรือว่าตอนก่อนนอนนะฮะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย ซึ่งตอนนี้ใบหน้ามันมีความหอมมาก แล้วก็มีความนุ่มมากนะครับเพื่อนๆ ให้เราทำการพอกทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะครับ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดทั่วไปนะครับ ต้องบอกเลยว่าสูตรนี้มีราคาที่ถูกมาก เพราะว่าซื้อมาแค่ 14 บาท แล้วก็แลกกับใบหน้านุ่มจุดด่างดำดูจางลง ซึ่งมันคุ้มมากนะครับเพื่อนๆ ใครที่เคยลองแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าอยากจะให้เชมทำอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้เลยนะ เพื่อนคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจ้า บาย
Fuck the rules.